สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ครั้งนี้ เอ็น พี ทู ซี ค่ะ จะพาทุกคนไปติดตามข่าวสาร และอัปเดตข้อมูลของศิลปินที่พวกเราทุกคนติดตามแล้วก็ชื่นชอบกันในเมาท์สั้นทันใจติ่งไปกันเลยค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของซีรีส์ คอซีรีส์ห้ามพลาด สำหรับซีรีส์ The Diamond Hunter Romance ที่นำแสดงโดยเหรินเจียหลุนและซ่งจูเอ๋อล่าสุดปล่อยทีเซอร์มาแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่เราต้องรอคอยกันมานานนับปี เรื่องนี้สามารถรับชมกันได้ใน ไอชีอี จำนวนตอนทั้งหมด สามสิบหก ตอน ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าหลังจากที่รอคอยกันมานาน ใกล้ที่จะได้ชมกันแล้วล่ะค่ะและเรื่องนี้ค่ะ The Diamond Hunter Romance เป็นแนว Period Fantasy เรื่องราวความรักที่เป็นไปไม่ได้ของปีศาจเสือดาว และเด็กสาวธรรมดาที่มีหัวใจของปีศาจ ต้องบอกเลยล่ะค่ะ ว่าตั้งแต่วางแผนว่าจะสร้างเรื่องนี้ ก็ปักหมุดชื่อของเหรินเจียหลุนว่าเหมาะที่จะรับบทนี้มากๆ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราทุกคนก็ต้องปักหมุดห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ รับชมได้ใน ไอชีอี เร็วๆนี้มาต่อกันที่ข่าวของ
ค่ะ
ไอ ยู ศิลปินชื่อดังของเกาหลีที่ตอนนี้ทางเว่ยป๋อให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จนกระทั่งติด Hot Search อันดับหนึ่งของหมวดบันเทิง เมื่อมีบุคคลนิรนาม อ้างว่า ไอ ยู ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ หรือว่าลอกเลียนแบบเพลงของเขามากกว่า หก เพลง ซึ่งเป็นเพลงดังทั้งนั้นเลยค่ะ อาทิเช่น The Red Shoe บี บี ไอ บี บี ไอ Good Day Pity Celebrity และหลังจากที่ข่าวนี้ได้ออกมา ค่าย ไอ ยู ค่ะ ได้ออกมาแถลงการว่าการกระทำใดๆที่เป็นการแอบอ้าง จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งทางบริษัทจะปกป้องและดำเนินการทางกฎหมายทันทีค่ะทุกคน และข่าวนี้บอกเลยว่าต้องฟังหูไว้หูนะคะทุกคนค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวนี้เลยค่ะ ที่เป็นข่าวที่พวกเราทุกคนต้องยิ้มไปปาดน้ำตาไป ยินดีไปร้องไห้ไปค่ะ เมื่อเป็นข่าวของหยางหยาง นักแสดงชื่อดังชาวจีน ที่ตอนนี้มีข่าวเดทกับนางเอกชื่อดังหวังชูหรัน เมื่อมีภาพของนางเอกหวังชูหรัน หลังเลิกงานได้เดินทางไปยังที่พักของหยางหยาง และผู้ช่วยของหยางหยางได้ลงมารับนางเอกสาว และในเช้าวันต่อมา ผู้ช่วยของนางเอกสาวก็ได้มารับน้องไปทำงานค่ะ ซึ่งเป็นแบบนี้เป็นเวลาสามวันติด จนทำให้ตอนนี้หยางหยางมีข่าวเดทกับน้องหวังชูหรัน บอกเลยล่ะค่ะว่างานนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริง ค่ายก็อารอว่าจะว่ายังไง แต่ว่าเราทุกคนก็ต้องแสดงความยินดีกับน้องด้วยค่ะ ว่าข่าวนี้ยินดีไปร้องไห้ไปค่ะ ข่าววันนี้เป็นเรื่องราวที่กระแสแรงมากๆ ที่เป็นการพูดถึงกันในเว่ยป๋อ เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องรอค่ายออกมาแถลงการแบบเป็นทางการนะคะทุกคนค่ะ
ทุกเรื่องราวห้ามพลาดติดตามได้ในเมาท์สั้นทันใจติ่งวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า